แม่ชีแน่ใจใช่ไหมว่าหนูเขาจะไม่เรียกหนูอะไรเงี้ยแม่ชีบอกจริงจริงลูกจริงเชื่อแม่เนี่ยไม่เรียกแน่นอนไม่เรียกแน่นอนถึงเวลาลูกสาวต่อแถวอยู่ข้างหน้าแม่ชีค่ะ ยื่นพาสปอร์ตไปให้ปุ๊บเขาให้สแกนนิ้วแล้วเขาก็ยื่นพาสปอร์ตกลับมาแล้วก็เชิญให้เดินไป
ไม่ถามอะไรเลย
ไม่ถามอะไรเลย
ไปด้วย
เออ ไม่ขอดูอะไรเลย แล้วก็เชิญไปที่ห้องสัมภาษณ์ ก็ไปนั่งรอในห้องสัมภาษณ์ประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะแล้วเขาก็เรียกไปสัมภาษณ์แล้วคำถามหนึ่งคำถามที่เขาถามเป็นคำถามรอบ final ละก็คือรอบนี้ก็คือคัดตัดหนึ่งคนสุดท้ายแล้วก็ตอบ
ถามว่า
<laughs> ถามว่าคุณมาทำอะไร
ซึ่งลูกสาวก็ตอบว่า
ดิฉันก็ยื่นกระดาษให้ บอกว่ามาทำ surgery แล้วเขาก็โอเคคุณผ่าน
ได้ไปต่อ
เชิญ
คนงง
เออ
ต่อ
ใช่
ชั่วโมงนั้นเคยคิดไหมว่าแบบมันมีกระแสว่าโดนตีกลับอะ
หนูก็คิดเหมือนกันว่าเออถ้าสมมติเราโดนตีกลับนี่คือเราไปทำอะไรผิดมาหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเขาคิดว่าเอออยากจะมาทำไร่สตรอเบอรี่
ดูทรงแล้วไปฟาร์มแน่นอน
ขอคำว่าสตรอเบอรี่อีกทีได้ไหมคะ
สตรอเบอรี่
เอ
เนี่ยนะคะ
อ แน่นอน
ไม่แต่
พอคำแรกที่
มันมีข้อมูลมานะแม่
ว่า
เพราะวีนาเขาเตรียมมา ที่เขาโดนอ่ะบอกเขาไปสิว่าไปทำอะไร
เออ
ไม่
มา
ไม่เกี่ยวกับแม่เลยนะหนูโดนเพราะอะไรบอก
หนูโดนเขาไปเพราะอะไร
หนูทักทายตอมอว่าอะไร
คือเราก็เป็นคน friendly แล้วเราไปหลายประเทศแล้วเราไม่เคยติดเลย เราก็จะซ้อมคำทักทายของประเทศนั้นมา พอเรายื่นพาสปอร์ตให้แล้วก็안녕하세요
ไม่ใช่เลย
เราดูว่าเตรียมมาแหละ
ชีอันยองเสร็จก็คือชีเดินเชิญเลย
เออ
ก็คือเตรียมมาเตรียมคำพูดมา